โอ้ไม่นึกเลยว่า
ว่า
เมืองเมืองเหลืองจะใหญ่ขนาดนี้หลวงหลวงเมืองหลวงจะใหญ่ขนาดนี้
เมืองหลวงเมืองหลวง
นี่อะไรเนี่ยพี่ข้างหน้าเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
เวทีลิเกที่มึงเห็นเป็นหมอลำไง
เอ้ย
ใช่ที่ไหนเรา นี่เขาเขียนป้าย
ติ๊ต่างสมมติแต่ว่าเขียนป้ายอะไรบอกเอาไว้
เขา เขาเขียนป้ายไว้
ก็เห็นไหมล่ะรวมดาราหอมหวนนั่นน่ะ
ไม่ใช่เอาในเรื่องสิ
กูผิดอะไรล่ะพี่เอ
หลบใครก็แล้วแต่จะชมบุญบารมีของฟ้าหญิงชื่อชื่ออะไรฟ้าหญิงชื่ออะไร
เออ
ชื่ออ๋อไม่ชื่อเหรอ
ไอ้ที่หมายเวลาเล่าเรื่องไหมจ้า
ฟ้าหญิงศรีอุสาจะมาแจกจ่ายทายทาน
เออ
จะได้พบบุญบารมีของฟ้าหญิงศรีอุสาฮะ
ฮะ
โอ้โห
นี่ฉันอยากเห็นพระองค์หญิงศรีวสาจังเลย ไม่รู้ว่าจะมีพระสิริโฉมงดงามที่สวยงามขนาดไหน
มึงเคยเห็นป่ะ
ฮึไม่เคยเห็น
กูก็ไม่เคยเห็น เอาอย่างนี้
เอายังไง
ถ้าเราอยากจะชมบุญบารมีของฟ้าหญิงใกล้ๆเราต้องปลอมตัวไป
อืม
ปลอมตัว
ก็มึงเห็นปะล่ะเขามาแจกจ่ายชัยทาน
ใช่
ถ้ามึงไปแบบนี้เนี่ยเขาไม่ให้มึงเข้าไปหาฟ้าหญิงหรอก
เฮ้ย
จริง
มึง
ไอเอ
ด้วย
ต้องปลอมเป็นขอทาน
ปลอมเป็นขอทาน
เออ
รูปร่างขี้เลอย่างมันจะปลอมไปได้นะจิเมย
อ้าว
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้นี่ขี้เหร่กูไม่ขี้หมาเลยไงล่ะ
เฮ้ย
มึงดูมันด้วย
เอาไง
เอางี้
แล้วฉันจะเป็นอะไรล่ะพี่
รอๆอย่างมึงนี่ต้องตาบอด
ให้ฉันตาบอด
เออ
แล้วแล้วแล้วตาบอดมันจะทำมันทำยังไงมันทำไงอะ
อ่ามันก็ไม่ไม่ยากหรอกตาบอด
ทำไงทำไง
ส่วนกูนี่จะปลอมเป็นคนง่อย
มึง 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 มึงจมูกบี้กูง่อยไอ้ควาย
อ๋อเหรอมึง
เอาลืม
มึงมึงกูจมูกบี้
กูง่อยกู
เออแล้วจมูกบี้พูดยังไงวะ
เอ่อแล้วมันพูดยังไงจมูกพี่พูดไง
ไอโอมึงมึงพูดไง
พูดยังไงวะ
แง่แง่แง่
ยังไงนะ
แง่แง่
อุ๊ยอันนี้ไม่ใช่พี่ที่เหม็นนะเนี่ย
ดึกแล้วพี่
อ๋อเหรองั้นเดี๋ยวกูเอาบุกบุกนี่แล้วกัน
ใช่
เออมานี่มานี่ผมผมง่อย
เออ แล้วมึงอ่ะ
ผมง่อย
เป็นไง
มึงขาขาดไป
แล้วมึงอ่ะ
มึง มึงมึงอะไร
เป็นโรคชักชัก
ชาอะไรชาอะไร
ชักอะไร
ชัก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 
ชักอะไรอ่ะ
ชักชัก
ชักกระตุก
ชักวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำให้เหนียวอ่ะ
โอ้ยบอย
เอาพี่เอ
ไอ้นี่ทะลึ่งถวายครูอย่างนั้นเราไปพร้อมกันเลย
โอ้โห
ได้เหรอ
เออ
งั้นงั้นไปเลยดีกว่าพี่
ไปเลย
ไปไปปลอมข้างหน้าก็ได้ไหมหรือหรือ
อ่ะ
บอก
ตรงนี้
เราเดี๋ยวไปปลอมหน้าเมืองเลย
เอาไปปลอมข้างหน้าเลยไป
ไปเลยลิเกเยอะ
เอา
เจ้าชีตา
เล่นช้า
พร้อมด้วยเพื่อนทั้งสามคนหวังพบหน้า